สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวเสดอนบอลเต็งทุกท่านเลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเต็มอิ่มกันไปแล้วสำหรับในกลุ่มนะครับผมใครที่ต้องการเข้ากลุ่มนะครับแอดไลน์ JK888 ได้เลยนะครับมีแอดด้วยนะครับ บอลเน้นของเราวันนี้นะครับขอมองไปทางคู่โคเปนเฮเกนเจอชาลเก้04นะครับเป็นบอลกระชับมิตรนะครับเรามาดูที่ข้อมูลส่วนตัวก่อนโคเปนเฮเกน5นัดหลังครับชนะไปถึง4เลยนะแพ้แค่นัดเดียวเองนะครับส่วนชาลเก้5นัดหลังนะครับชนะ1เสมอ2แพ้อีก2นะครับคู่นี้นะครับผมเคยเจอกันมา2ครั้งนะครับทำอะไรกันไม่ได้เลยนะเสมอกันทั้ง2นัดเลยนะครับถ้าดูจากสถิติ head to head ครับต้องบอกว่าโคเปนเฮเกนเนี่ยดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับแต่นัดนี้นะต้องบอกว่ามันเป็นบอลกระชับมิตรนะครับยังไงเกมนี้ลงต่ำไม่ช้ำใจแน่นอนนะครับ อีกคู่ขอมองไปทางคู่ซิกมาเจอกับลาปิดเวียนนานะครับเรามาดูที่ข้อมูลส่วนตัวก่อนนะครับผมซิกมานะครับ5นัดหลังยังไม่แพ้ใครเลยนะถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากนะครับเรามาดูที่ลาปิดนะครับชนะ1แพ้2เสมออีก2นะครับคู่นี้เคยเจอกันมา1ครั้งนะครับแต่นานมากแล้วนะลาปิดเอาชนะไปได้นะครับผมเป็นเกมอุ่นเครื่องนะนัดนี้ซิกมาฟอร์มร้อนแรงด้วยนะครับทั้งได้เล่นในบ้านด้วยนะความมั่นใจคือตีบวกแน่นอนครับยังไงเกมนี้ซิกมาซ่าในบ้านแน่นอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมที่สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับบอกว่ามาจากช่องทาง YouTube เพจหรือแม้กระทั่ง TikTok ครับเข้ากลุ่มฟรีๆกันไปเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในกลุ่มนะมีการนำเล่นบอลสดนะครับผมโครงการสร้างบ้านเราก็มีให้เล่นนะครับหรือพี่ๆท่านใดคนดวงซวยบินตายหมดเราคืนทุนให้นะครับผมสเต็ปไม่แตกเราแจกทุนคืนทุกท่านเลยนะครับแอดไลน์ JK888 ได้เลยนะครับ